สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่สำคัญทางศาสนาอิสลาม มัสยิดบ้านห้วยพลูหนัง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาอิสลามของชุมชน เป็นสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยความสงบและความศรัทธา และแหล่งเรียนรู้หลักคำสอนอันบริสุทธิ์ของศาสนาอิสลาม มัสยิดแห่งนี้เปิดกว้างต้อนรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิม หรือผู้ที่สนใจศึกษาความรู้เกี่ยวกับศาสนาในบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ถ้ามีชุมชนมุสลิมท้องถิ่นที่พร้อมแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการละหมาด การอ่านอัลกุรอาน และหลักการพื้นฐานของศาสนาอิสลาม คุณจะได้เรียนรู้จากผู้รู้ในชุมชนที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางการละหมาด แต่ยังเป็นที่รวมตัวของผู้คนที่ต้องการเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ด้วยความอบอุ่นจากชุมชน และบรรยากาศที่เงียบสงบ ขอเชิญชวนพี่น้องมุสลิมทุกท่าน รวมถึงผู้ที่อยากเรียนรู้และเข้าใจศาสนาอิสลามมากขึ้น มาร่วมกันศึกษาหลักคำสอนและการละหมาดที่มัสยิดบ้านห้วยพลูหนัง ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สถานที่ที่ไม่เพียงมอบความรู้และศรัทธา แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพในใจคุณ มาร่วมเดินทางบนหนทางแห่งความดี และความเข้าใจไปด้วยกันครับ
ناس بترتاح لك ساعات.